ฮัลโหลนั่นแหละมันจะมีบอกอยู่ด้วยว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหนส่วนไหนของ map จะเป็นจุดเขียวๆอ่ะ
นี่ไงเจอแล้ว ไปกำลัง วิ่งอยู่บนอากาศ
ไม่ใช่กำลังนี่
เนี่ยนั่งอยู่บนอากาศ
คำว่า safe zone มันจะหายไปไงถ้าเกิดเราออกไปอะ
อืม
ดักไหมดักไหม ดักไอเนี้ยแอบซุ่ม ใครวิ่งออกก็ยิง
อย่างนั้นเลยเหรอ
หรือว่าเห็นใครแบบกำลังวิ่งเข้ามาก็ยิงเลย
โหจะมีคนเข้ามาไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย airdrop airdrop มันจะมีของดีมากเลยตรงนู่น ลองกดดู map ดิกด M ดู airdrop นั่นน่ะโอ้อยู่ไกลอ่ะ
สีแดงๆน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันเป็นรูปล่มอยู่อะรูปล่มแล้วก็เป็นกล่องอ่ะ
อ๋อโอ้โห
จะมีของดีอ่ะก็พวกปืนแล้วก็ชุดโหดๆแล้วก็ยา
อย่างไกลไปปะล่ะ
อย่าเลย
<laughs> ผมว่าจะไปตายนะอย่างนั้น
ตายเปล่าๆ airdrop เนี่ยคนชอบไปกันด้วย ไม่มีคนวิ่งเข้า safe zone เลย
แล้วมันดูเลือดยังไงครับดูเลือดไง
ดูเลือดอ่ะ ดูเลือดยังดูยังไม่ได้นะ ก็คือเราต้องโดนยิงหรือว่าต้องโดนทำอะไรที่ว่าทำให้เลือดไหลอ่ะหรือว่าเลือดออกแล้วมันจะขึ้นด้านล่างมุมขวาแล้วก็ให้กด Tab แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ดูว่ามัน เลือดลดเท่าไหร่ว่าลดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ของมีนเป็นหลอดอาหารหรือว่าเป็นหลอดน้ำบ้างไหม
ไม่มีขึ้นเลยอะ
ไปเลย ไม่ต้องหันมองหรอก ไม่ต้องกลัวว่าผมจะหนี
เผื่อ ผมวิ่งมาคนเดียวไงไปวิ่งเข้า safe zone ไปทำไง
เอ้ยไม่หรอก ใครจะเร็วขนาดนั้น
<laughs>
เราจะวิ่งไปไหนเนี่ย
เมืองไหนอะคุณไปไม่นำอ่ะ
เออ วิ่งตรงไปเลยแต่ว่าวิ่งอ้อมๆหน่อยก็ดี แบบที่มีนวิ่งนั่นแหละเนี่ยวิ่งอ้อมๆหน่อยก็ดี วิ่งตรงๆก็เสียวๆอยู่อะ ไปไปไป ไหนวะ จะมีบ้างไหม quest ผมนู่นน่ะ400 เมตรคือมันให้ไปหายา
อ๋อคือมันบอกที่ด้วยใช่ไหม
ใช่มันจะบอกจุดอยู่มันจะ mark จุดเอาไว้อยู่ว่า ควรไปทำ quest ตรงไหนอะไรยังไง
อืม
แต่ว่านั่นแหละผมไม่ค่อยกล้าไปสักเท่าไหร่
ก็ยังดีอยู่นะ
เพราะว่าอันนั้นมันเป็นเมืองใหญ่ไงแล้วก็อาจจะเจอคนหรือว่าจะไปไหม เดี๋ยวมาเช็คเมืองเล็กๆก่อนแล้วกันตรงนี้ เสียวต้องหันมองหลังด้วย เผื่อแม่งวิ่งมาคนเดียว เพื่อนหาย เกมนี้ที่อันตรายที่สุดก็คือสไนนี่แหละ โดนสอย
นัดเดียวจอดเลยวะหรือ
นัดเดียวจอดถ้าเกิดโดนหัว ก็ตามสูตร
นัดเดียวตายปะคุณไบร์ท
ตายครับตายแต่ว่าถ้าโดนตัวนี้ไม่ตายนะ สักประมาณ 2นัด
ต้องหัวใช่ไหม
2นัดตาย ตรงนี้ช้าๆหน่อยก็ดีมันมี AI มาชอบมี AI
มันเดินย่องหรือว่ามันย่องไง
นั่นไงนั่นไง AI AI เอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ยิงเลยยิงเลย ระวังนะ AI โหด ระวังนะ AI โหดมากแม่นด้วย เดี๋ยวผมอ้อ
โอ้มันวิ่งหนีว่ะ
มไปยิงข้างหลังข้างหลัง นี่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง โอเคตายตายตายตัวแล้ว รู้สึกว่าตรงนี้จะมี3ตัวนั่นไงนี่วิ่งมาเล็กตัวนึง เฮ้ยมันยังไม่ตายต้องซ้ำต้องซ้ำมันจะมีล้มด้วยล้มหลอกล้มหลอก
โอ้ย
เออตายแล้ว
ตัวอยู่ไหนเนี่ย
รีโหลดเฮ้ยยังได้ยินเสียงอยู่ระวังระวัง
เลือดเหลือ48
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
48
48
โดนนัดเมื่อกี้
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรยังอยู่ได้อยู่ แล้วก็ค้นศพได้เลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แหมถ้าเกิดเรามากันเป็นทีมก็สบาย แต่ผมคนเดียวอะดิ หนีป่าราบ
<laughs> ดูในคลิปอะไอตอนสี่อะ
อันนั้นมาตัว <laughs> เพียวๆเลยนะ ไม่มีของอะไรเลย ยิงอะไรอ่ะ
นี่แม่งยังไม่ตาย
อ๋อเฮ้ยตรงนี้เจอกล่องพยาบาลเมาเร็ว เนี่ยเอาไปยิวเพิ่มเลือด เฮ้ยตรงนี้กระเป๋าใหญ่
กี่
27ช่องเมาได้เลย
เฮ้ยผมเจอ35เนี่ย
35งั้นก็เอา35ดีกว่า เก็บ35มายัง
เรียบร้อยครับ
ก็ถอดเปลี่ยนเลย ตรงนี้เป็นแม็ก
ยาอยู่ไหนคุณไว้นี่
ฮะ อ๋อเออใช่ยาโทษ
อาหารเก็บก่อนเลยหิว เผื่อหิว
นี่กล่องยา
จัดไปครับ
ของน่าจะเต็มอ่ะเก็บไม่ได้ต้องทิ้งกระเป๋าเก่าก่อนอ่ะก็คือทิ้งกระเป๋าเก่าแล้วก็ย้ายของมา ในกระเป๋าใหม่อ่ะ ใส่ไว้ในกระเป๋าใหม่ก่อน
ที่มันเขียนว่า35อะไรนี่ใช่ไหมนั่นคือความจุมันใช่ไหม
ใช่ใช่ กดแท็บแล้วก็ถอดกระเป๋าเก่าอ่ะทิ้งไปเลยเอ้ยต้องทิ้งกระเป๋าใหม่ไปก่อนนะแล้วก็
อ่า
กดที่กระเป๋าใหม่แล้วก็ย้ายของจากกระเป๋าเก่าอ่ะเอาไปใส่ในกระเป๋าใหม่
กดที่กระเป๋าใหม่นี่กดอะไรกด F เหรอ
กด F กด F
อ๋อ
โอ้ยหิวน้ำ
โอ้ต้องย้ายของทีละอันเลยนะ
ขอดื่มน้ำก่อน อย่ารีบดื่มเลย ดื่มช้า
แล้วก็ทิ้งกระเป๋าเก่า
ใช่อันนี้ย้ายของเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เก็บของใหม่นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็เก็บเสื้อมันมาบ้างหรือเปล่า
เก็บมาครับเก็บมาผมเอา
เกมนี้ต้องใส่เสื้อด้วยนะเพราะว่ามันจะมีการหนาวด้วยแล้วก็ถ้าเกิดหนาวมากๆเนี่ยก็จะไข้แล้วก็ป่วย ป่วยเสร็จแล้วก็ตาย โคตรละเอียดอ่อนเลยเกมนี้เนี่ย
เอ้ยเสื้อเหมือนคนไปปะเนี่ย
ไม่เหมือนของผมสีน้ำตาลเข้มเอ้ย เสียงปืนไหมเมื่อกี้หรือว่าเสียงถอดอ๋อเสียงถอด
ถอดป่ะ
นึกว่าเสียงปืน ไปคุณมีน
แป๊บนึงผมหิวเลือดก่อนลืมเลย
เอ้ยแต่ว่ากระเป๋าเขียวนี่มันเท่ดีอะแต่ว่าเก็บได้น้อย ตรงนี้มีปืนลูกซอง มีกระสุนไหมศูนย์นัดไม่เอา
โหฮิวอย่างช้า
magazine VAS เจอแม็กปืนสไนด้วย VAS
VSS อะเหรอ
ใช่ ของดีอยู่นะแม็กเนี่ยหายากอยู่ ตรงนี้มีหมวกพรางอ่ะ
AMG
หมวกพรางแบบผมอ่ะมาเอาเปล่า
เฮ้ย จัด
จะได้ใส่เหมือนกันจะได้รู้เห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นใครว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่าเป็นพวกหรือเปล่า เนี่ยอยู่ในห้องเนี่ย นู่นตั้งอยู่บนตู้อ่ะ ต้องถอดหมวกเก่าทิ้งก่อนแล้วก็ใส่หมวกใหม่เข้าไป
อืม
เป็นไง เหมือนโจรเลย
แล้วเสื้อนี่มัน อ๋อมันจะมีบอกค่าอยู่ใช่ไหม
ใช่
Protection อันนี้สอง
แมกกาซีนจะว่าไปก็เยอะดี
อ่ะแล้วมันย้ายจัดของในช่องไหมครับหรือทำไม่ได้
ย้ายของเลยนะ
จัดของในช่องกระเป๋าเราอะ
อ๋อจัดของจัดไม่ได้จัดไม่ได้
ของสีดำ
เอ้ย <laughs> อย่ามาลั่นใส่ ไป
อ้าวมันยิงกันเลื่อนรถด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าเลือดลดเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะไม่ ลองต่อยดูดิต่อยต่อยต่อย นะผมต่อยคุณมีนดีกว่านะงั้นคุณมีนต่อยผมต่อยผม
อ่ะ
อ๋อไม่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  ไม่ลดไม่ลดไม่ลด
ท่าทางนี้น่ารักว่ะ
<laughs> ไปออกไปข้างนอกยังมีบ้านอีกสองหลังให้ไปเช็คต้องหาอาหารด้วยนะเกมนี้อาหารก็สำคัญ
จ้า
เนี่ยหลังทางขวาเลย เจอคนแนะนำยิงเลยนะยิงเลย ไม่ต้องแบบไปสงสารหรือว่าอะไรนะยิงเลยครับ เพราะว่า มันคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
ตรงนี้เป็นปืนลูกซองเป็นปืนลูกซองรัว
อ๋อ
อันนั้นเป็นกางเกงตั้งอยู่อันนี้เป็นชีส ไอชีสนี่ผมแนะนำนะถ้าเกิดกินเนี่ยมันจะมีอาหารเน่าด้วยนะถ้าเกิดเน่ามากๆก็ปวดท้อง
อืม
อันนั้นเป็นยาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
วิตามิน
วิตามินอ๋อ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะเสริมร่างกายมันก็ไม่รู้ดิ
ไก่ยาว
ไป ของคุณมีนมันขึ้นหลอดอาหารมายังอ่ะ หลอดหิวอาหารอ่ะ
อ้าวไปทางไหนวะเนี่ย
โดดข้ามรั้วมาเลย
ทำไมผมโดดไม่ผ่านวะ
มี step หน่อย step ในหัวใจโดดอีกนั่นแหละ
นี่ ตอนนี้ผมหลอดอาหารกับหลอดน้ำ ที่มันเป็นเหมือนแก้วอ่ะใช่ป่ะ
ใช่เป็นแก้วอันนั้นคือหิวน้ำ อันนี้ไม้ ไปวิ่งเข้าบ้านเข้าบ้าน เฮ้ยยาเฮ้ยยาแก้ปวดอันนี้เป็น quest เป็นยาที่จะเอาไว้ทำ quest ด้วย
มันต้องเก็บกี่ขวดนะคุณไป
เจอพอดี อันนี้กล่องไม้ขีด นี่น้ำมาเอาเดี๋ยว แล้วก็กระเป๋า29ช่อง กระเป๋า35ช่องอ่ะเป็นกระเป๋าที่ว่าผมเจอแล้วมันเยอะที่สุดแล้วนะก็คือเก็บของได้เยอะที่สุดแล้ว
กินน้ำแทบ
อันนั้นเป็นไม้ ไอ้ไม้นี่เอาไว้ค้าปืนได้นะค้าปืนสไนอ่ะ โอเคไป
เนี่ยเมื่อกี้คุณไปให้ผมเก็บแหละ
อ๋อเก็บน้ำผมเก็บมาแล้วนี่เอาไป ให้คุณมีนไปช่วยผมทำ quest หน่อยไหม
ได้ได้
ไปนู่นน่ะ 300 เมตรใกล้ถึงแล้ว
ไม่เป็นไรวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนี
เฮ้ยมีวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน เฮ้ย
ตามคุณไปอ่ะ
หมีนี่โคตรโหดบอกเลยอุ้ยโดนกัดเลือดไหล
ตามคุณไปอ่ะ เรา
โอ้โห รัวกับหมี เหลือหนึ่งนัด
ผมพระดีก็ไม่หรอก
โอ้ยถ้าเกิดเลือดไหลอ่ะให้ ใช้ bandage อ่ะซึ่งจะหายากหน่อยมันจะเป็นเขียนว่า bandage อ่ะ
อืม
ผมไม่มีอ่ะแต่ว่ามันมีไอ้ยาเอ้ยนั่นใช่หรือเปล่า เอ้ยใช้ผ้าก๊อซก็ได้นี่มีผ้าก๊อซ
อ๋อเนี่ย
เนี่ยเก็บไปดิคนละอัน โคตรจำเป็นตอนเลือดไหลอะ ตอนนี้เลือดลดไปแค่ 20% ยังอีกเยอะ
โดนหมีตบ โดนหมีตบอ่ะ
เอ้ยลดไปครึ่งแล้วนี่ว่า53ลดไปก็เยอะแล้ว นะยาแก้ปวด
หมีแม่งเถื่อน
ใช่เถื่อนมาก
เฮ้ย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 
เกมนี้ บ้ามันบั๊กอย่างนั้นแหละ
โหตกใจ
43มันบั๊กแบบว่ามีสั่นบ้างอะไรบ้าง
โอ้โหโคตรน่ากลัว
<laughs> ใช่บั๊กโคตรน่ากลัวเลยไป
แล้วผมดูในคลิปนะตอนมืดที่มันไล่คุณไปอ่ะ
อืมอันนั้นน่ะ
มันจะตายหรือไม่ตาย
สยองเลยอ่ะ เฮ้ยแล่เนื้อได้เหรอ
ใช่
เฮ้ยแล่ไงอ่ะ
ไม่รู้กด F มันก็แล่ให้เลย
ใช้อะไรแล่ผมไม่มีอ่ะยูนิต ชาร์ป ไอ้นั่นหรือเปล่าที่ว่ามีนไปเก็บมา
นั่นดิก็ไม่เห็นได้เนื้อเลยนะ อ๋อได้แล้วได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวคุณไปลอง
เอ้ย ผมหาวิธีแล่อยู่อ่ะ เดี๋ยวมีลองดูก่อนว่ามีของอะไรหรือเปล่าที่ว่าใช้แล่เนื้อได้อะ
นี่เนี่ยผมไปเก็บมามันมาไม่รู้คุณไปลองดูที่ตัวหมีอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมโยนให้
ไหนอ่ะ
เนี่ย นี่นี่ ไขควงมั้ง
แป๊บนึงขอดูอ๋อไอเนี่ยนะ
ใช่
ไอเนี่ยนะ
<laughs> ผมเดิน
screwdriver โอ้โหใช้แล่เนื้อหมี ใช่เหรอ
อ่ะคุณไปลองดิ
ผมแล่ไม่ได้อะเนี่ย you need a sharp
ใช่เหรอผม
object ใช่ ผมแล่ไม่ได้เฮ้ยมีเก็บอย่างอื่นหรือเปล่า
เอาคุณไปเอามาไว้ช่องสามมันดิ
ฮะ
เอาไว้ช่องสามอ่ะ
อ๋อต้องถือก่อนด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับน่าจะอย่างนั้นต้องถือ
อ่า อ๋อโอ้โห เพิ่งรู้ skill ใหม่
อาหารเย็น
ความรู้ใหม่เลยเนี่ย
อัปเกรดเลยฮะ
แหม ถ้าเกิดไม่บอกนี่ผมคงโง่ไปอีกนานเนี่ย เนี่ยเอาคืนไปเลยสกรูเดี๋ยวเอาเนื้อไปย่างเอ้ยกลับ safe zone ไหมหรือว่าอะไรยังไง เริ่มมืดแล้วด้วย
ยังไงก็ได้ safe zone ก่อนก็ได้
เนี่ยผม ทิ้งไปแล้วฮะ
safe zone ก่อนก็ได้หรือ ผมไม่ได้ไปทำภารกิจอย่างนั้นแล้วก็ไปทำภารกิจด้วยกันทีเดียว
อ่าได้โอเคงั้นกลับ
เอาอะไรทีนั้นไหม
safe zone ก่อน
ไออาก้าสีดำกับสีน้ำตาลนี่มันต่างกันยังไง
ระหว่างกลับ ก็มันต่างกันที่สีไง เฮ้
อืม
ไป
ความแรงอะ
ความแรงอันนี้ก็ไม่แน่ใจอ่ะ ไปกันเถอะ เฮ้ยคุณมิน
ซื้อผ่านอะไรอ่ะ
จัดมาเลย
เราเข้า safe zone ได้ปลอดภัย รอดได้ไง นู่นน่ะคุณมีนไปรับ quest ก่อนเลย
ตรงไหนครับ
มันจะมีเขียวๆบอกอยู่บนหัวมันจะชี้บอกอยู่
อ๋อเนี่ยเหรอ
เฮ้ยโอเคผมสำหรับเกม Next Day part นี้นะครับ
คุยกับมันใช่ป่ะ
ใช่ครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ